ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ ทุกๆวันแบบนี้ค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ในทุกพื้นที่และทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชน ออกตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ เนื่องจากมีฝนติดต่อกันนะคะ อย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงจัดชุดช่วยเหลือประชาชน เพื่อเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุสาธารณภัย ณ บ้านแม่อ้อมหมู่ 7 ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด -19 ณ อาคารนะคะ และร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ